สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Crochet by Mai นะคะ วันนี้ไหมจะชวนทุกคนมาถักเสื้อสีรุ้งหยักขอบกันนะคะ โดยคนที่ขอมาก็คือคุณ Vivo Vivo เนาะ ก็มาช้าแต่ก็มานะคะ ค่ะไหมที่เราใช้นะคะคือไหมเยื่อไผ่เบอร์ 20 และเข็มทิวลิปเบอร์ 3/0 นะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะทำปลายไหมให้เป็นปมนะคะ แล้วถักโซ่3หลักค่ะ หลังจากนั้นพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ แล้วแทงลงตรงหลักแรกนะคะ ควักไหมขึ้นมา หลังจากนั้นเราจะใช้หัวนิ้วโป้งนะคะ ยึดหลัก ยึดห่วงแรกไว้นะคะ แล้วก็ควักไหมลอดผ่าน1หัวมุมเข็มค่ะ ยึดไว้นะคะ และถักควักไหมลอดผ่าน2หัวมุมเข็มนะคะ ควักไหมลอดผ่านอีก2หัวมุมเข็มค่ะ เราก็จะควักไหมมานะคะ แล้วก็แทงลงในห่วงแรกที่เรายึดไว้นะคะ เราจะแทงทะลุทั้งสองด้าน แบบนี้นะคะ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่าน1หัวมุมเข็มค่ะ ควักไหมลอดผ่าน2หัวมุมเข็ม ควักไหมลอดผ่านอีก2หัวมุมเข็มนะคะ การถักแบบนี้ก็เหมือนกับการถักลาย F นะคะ แต่เราจะถักโดยไม่มีหลักโซ่นะคะ เราก็จะแทงไปในหลักแรกในทุกๆหลักเลยนะคะ ถักแบบนี้ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการเลยค่ะ เมื่อได้ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ ความยาวเนาะ เราก็จะขึ้นโซ่3หลักค่ะ พลิกชิ้นงาน ถัก F ลงในหลักที่2นะคะ เราจะถัก F แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยจนจบแถวเลยเนาะ แล้วก็ขึ้นต้นแถวใหม่ด้วยลาย F เหมือนเดิมนะคะ ถักแบบนี้อยู่3แถวนะคะ ก็คือ1 2 แล้วก็3เนาะ ถัก F 2 หลักตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่2หลักค่ะ ไว้เป็น รังดุมนะคะ เว้น2หลัก ถัก F ลงในหลักที่3นะคะ แล้วก็ถัก F ไปเรื่อยๆจนถึง4หลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะเว้น2หลัก แล้วก็ถักอีก2หลักนะคะ ถักเหมือนที่เราถักเริ่มตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถัก F ลายแบบนี้นะคะ อีก1แถวเนาะ แต่ไม่ต้องมีรูนะคะ ถัก F ตลอดทั้งแถวนะคะ ถักโซ่2หลักนะคะ แล้วถัก F ลงในหลักที่3นะคะ ถัก F อีกทีลงในหลักโซ่หลักที่3ตรงนี้เนาะ ก็จะได้เป็นรังดุมแล้วนะคะ ถักโซ่3ขึ้นแถวใหม่ค่ะ พลิกชิ้นงานถัก F ลงในหลัก F นะคะ ก็คือเราจะไม่ถักบนตัวหลักโซ่นะคะ แล้วถัก F 2หลักลงในโซ่2หลักนี้ค่ะ ถัก F ไปเรื่อยๆนะคะ ทำแบบเดียวกันนี้กับตรงฝั่งนี้ด้วยนะคะ ค่ะเราถักได้สีม่วง3แถวแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อด้วยสีน้ำเงินนะคะ โดยการทำปลายไหมให้เป็นปมเนาะ แล้วก็ ควักผ่านสองห่วงบนเข็มนะคะ ถักโซ่3หลักค่ะ แล้วเราจะตัดปลายไหมและมัดตรงนี้ รวมกันนะคะ เราจะถัก F ลงตรงหลักที่2นะคะ พร้อมกับเก็บปลายไหมไปด้วยเนาะ ตรงแต่ละแถวแต่ละสีนะคะ เราก็จะ ดัดแปลงมาจากตัวเสื้อถักสายรุ้งนะคะ ที่เป็น ผูกไหล่ค่ะ ในตรงที่เป็น ระดับอกขึ้นมามันจะสีละ7แถวใช่ไหมคะ และมันจะมี3สีเนาะ ก็จะได้ ประมาณ มี3สีแต่ละสีคือ7แถว แล้วก็3คูณ7เท่ากับ21นะคะ ก็แปลว่าเราจะมีอยู่21แถวเนาะ และเราก็จะ ถักสี7สีนะคะ และเราในแต่ละแถวของแต่ละสีก็คือ3แถวนะคะ ใครชอบให้มีรังดุมเยอะนะคะ ก็สีละแถว สีละรังดุมเลยเนาะ ส่วนถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็ถักเป็น แถวเว้นแถวก็ได้นะคะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ ในทุกแถว ในทุกสีเลยเนาะ ก็คือสีละ3แถวนะคะ ค่ะ เมื่อเราถักจบแล้วนะคะ เราจะถักโซ่1แล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะ และใช้ ไหมพรมที่เราจะมาทำเชือกนะคะ เชือกผูกด้านหลังเนาะ ทำปลายไหมให้เป็นปมนะคะ แล้วถักโซ่3หลักค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะแทงเข็มลงไป ในหลักที่2นะคะ ควักไหมขึ้นมา แทงเข็มลงไปในหลักแรกนะคะ ควักไหมขึ้นมา ก็จะได้3หลักแบบนี้นะคะ 3ห่วงเนาะ แล้วเราก็จะ เหลือห่วงสุดท้ายไว้นะคะ ควักไหม ลอดผ่าน1หัวมุมเข็มค่ะ และแทงเข็มลงไปในห่วงที่2นะคะ ควักไหมลอดผ่าน1หัวมุมเข็มค่ะ แทงเข็มลงไปในห่วงสุดท้าย ควักไหมลอดผ่าน เราก็จะได้3ห่วงเหมือนเดิมนะคะ เราจะใช้หัวแม่โป้งกับนิ้วกลางนะคะ ในการที่จะ กดตัวปลายไหมให้มัน หยุดเนาะ ให้มันไม่เลื่อนนะคะ แล้วเราก็จะเลื่อนห่วงไปทีละห่วงเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยให้ได้ ความยาวตามที่เราต้องการเลยนะคะ อันนี้เคยสอนถัก ตรง ถักสร้อยข้อมือไปแล้วนะคะ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็ลองไปดูได้นะคะ ค่ะเสื้อตัวนี้ก็ ผู้ใหญ่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะเล็กไปนิดนึงเนาะ เราสามารถที่จะเพิ่มในแต่ละแถวเป็น ในแต่ละสีนะคะ เป็น4แถวก็ได้นะคะ 4แถว 5แถวก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะว่าอยากได้ยาวขนาดไหนเนาะ ค่ะ ใครจะเอาแค่นี้ก็ได้นะคะ ใครจะพอแค่นี้ก็ได้เนาะ หรือใครจะอยากได้แบบหยักๆที่สีแดงแล้วก็สีม่วงนะคะ เราสามารถที่จะ ถัก โซ่3ขึ้นไปนะคะ แล้วก็พลิกชิ้นงานค่ะ ถัก F 3หลักลงในหลักเดียวกันกับหลักโซ่นะคะ เพื่อเพิ่มความหยักให้กับตัวเสื้อของเรานะคะ เราจะถัก 3F ลงในทุกๆหลักเลยนะคะ แล้วเราก็จะถักแบบเดียวกันนี้นะคะ กับสีม่วงด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ มันก็จะอย่างนี้นะคะ เราจะถักเพิ่มอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะคะ ตรงระบายเนี่ยค่ะ ให้เป็น2ชั้นแบบนี้นะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ